สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมาฝาก <laughs> อยู่ในนี้ โอ้โห รับรองครับ ชอบใจแน่นอน อ่ะ มาละ นี่ ปู <laughs> ปูนะ เห็นเด้อ เอาเอาถอกใส่นี่กำ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้โห มากันเยอะแยะครับ มากันเยอะแยะ อ่า อย่าเพิ่งไป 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 ปูครับปู ทั้งหมดสิบเอ็ดกิโลเกิงครับ ปูนาครับนะ จะเตรียมไว้เนี่ยน้ำปูเนอะ รอพอแล้วกันครับ เด้อ ร้อยวุ่นละ โอ้โห หลังจากที่ล้างมาแล้ว สองน้ำครับ เรียบร้อย ใสสะอาด เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปสู่กระบวนการต่อไป นะ อ่า สู่กระบวนการตำ แล้วก็เอาไปเคี่ยวต่อไปนะครับ จะได้ก็ ติดตามคลิปการเคี่ยวน้ำปูในตอนต่อไปนะครับ